สวัสดีครับคอบอลทุกท่านคลิปนี้เรามาดูสี่ทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกสมัยใหม่ก่อนหน้าโมร็อกโกว่ามีทีมไหนกันบ้างก่อนพูดคุยกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ฟุตบอลโลกสมัยใหม่คือเพิ่มจาก ยี่สิบสี่ ทีมเป็น สามสิบสอง ทีมและจัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด การเพิ่มทีมเข้าร่วมแข่งขันจาก ยี่สิบสี่ ทีมเป็น สามสิบสอง ทีมทำให้มีชาติเล็กๆและทีมน้องใหม่เกิดขึ้นมากมายในฟุตบอลโลก ชาติแรกที่สร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกสมัยใหม่คือทีมชาติโครเอเชีย โครเอเชียเพิ่งแยกตัวออกจากยูโกสลาเวียเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง พวกเขาเพิ่งก่อตั้งประเทศได้ หก ปี พวกเขาก็สามารถผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จ ฟุตบอลโลกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โครเอเชียเป็นทีมน้องใหม่ จับสลากอยู่สายเดียวกับอาร์เจนตินา จาเมกา และทีมชาติญี่ปุ่น จาเมกาและญี่ปุ่นก็เป็นทีมน้องใหม่ในฟุตบอลโลกครั้งนั้นเหมือนกัน รอบแบ่งกลุ่มโครเอเชียมี หก คะแนน จากการเอาชนะจาเมกา สามหนึ่ง ชนะญี่ปุ่น หนึ่งศูนย์ และแพ้กับอาร์เจนตินา ศูนย์หนึ่ง ผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาเอาชนะโรมาเนีย หนึ่งศูนย์ และรอบ แปด ทีมพลิกล็อกเอาชนะเยอรมัน สามศูนย์ ทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศไปเจอเจ้าภาพฝรั่งเศสก่อนจะแพ้ให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไป หนึ่งประตูต่อสอง โดยนัดชิงที่สามพวกเขาต้องพบกับทีมชาติฮอลแลนด์ที่มีดาวดังล้นทีมไม่ว่าจะเป็นมาร์คโอเวอร์มา เดนิสเบอร์แคมป์ เอ็กกาดาวิด และแพทริกไคลเวิร์ต ก่อนที่จะชนะฮอลแลนด์ไป สองประตูต่อหนึ่ง คว้าอันดับสามมาครองได้สำเร็จ โครเอเชียยุคนั้นมีกองหน้าตัวเก่งอย่างดาวอลซูเคอร์ และดาวอลซูเคอร์ก็คว้ารางวัลดาวซัลโวฟุตบอลโลกคนนั้นจากการยิงไป หก ประตู ทีมที่สองที่สร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกคือทีมชาติตุรกีในฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ ตุรกีพวกเขาจับสลากอยู่สายเดียวกับบราซิล คอสตาริกา และจีน ตุรกีรอบแบ่งกลุ่มพวกเขามีสี่คะแนนเท่ากับคอสตาริกา แต่ประตูได้เสียดีกว่าคอสตาริกา ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มตามหลังทีมชาติบราซิล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ทีมเจ้าภาพร่วมในฟุตบอลโลกครั้งนั้น ก่อนจะชนะญี่ปุ่นไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ รอบ แปด ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องพบกับทีมน้องใหม่ในฟุตบอลโลกครั้งนั้นอย่างเซเนกัล ก่อนจะเอาชนะเซเนกัลไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยรอบรองชนะเลิศพวกเขาต้องพบกับบราซิลอีกครั้ง ก่อนจะแพ้ให้กับบราซิลไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นัดชิงที่สามพวกเขาชนะเจ้าภาพร่วมในฟุตบอลโลกครั้งนั้นอย่างเกาหลีใต้ไป สามประตูต่อสอง และนัดนั้นยังสร้างสถิติในฟุตบอลโลกที่ยากจะทำลาย เป็นการยิงประตูขึ้นนำเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลก เพียงแค่ เก้า วินาที เป็นลูกยิงของทีมชาติตุรกีที่ยิงขึ้นนำทีมชาติเกาหลีใต้ โดยตุรกีชุดนั้นนำโดยผู้รักษาประตูจอมเหนียวอย่างรุสตูและเบอร์ และกองหน้าตัวเก่งอย่างฮาคานซูเคอร์ หลังจากที่ตุรกีได้อันดับสามในฟุตบอลโลกครั้งนั้น หลังจากนั้นตุรกีก็ไม่สามารถผ่านรอบคัดเลือกมาเล่นรอบสุดท้ายได้อีกเลย ทีมต่อมาทีมชาติเซเนกัลเมื่อฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ เซเนกัลพวกเขาจับสลากอยู่สายเดียวกับแชมป์เก่าฝรั่งเศส เดนมาร์ก และอุรุกวัย โดยนัดเปิดสนามพวกเขาพลิกล็อกเอาชนะแชมป์เก่าฝรั่งเศสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยจบรอบแรกพวกเขามี ห้า คะแนนเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่มตามหลังทีมชาติเดนมาร์ก โดยรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาเอาชนะสวีเดนไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นชาติที่สองของแอฟริกาต่อจากแคเมอรูน โดยรอบ แปด ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องพบกับทีมชาติตุรกีก่อนจะแพ้ให้กับตุรกีไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เซเนกัลผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายถือว่าพวกเขาประสบความสำเร็จพอสมควรสำหรับฟุตบอลโลกครั้งแรกของพวกเขา เซเนกัลยุคนั้นมีกองหน้าตัวเก่งอย่างเอลฮัจจิดิยุปหลังจบฟุตบอลโลกครั้งนั้น ดิยุปก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูล ทีมต่อมาที่สร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกคือทีมชาติกาน่าในฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพ โดยกาน่ารอบแรกพวกเขาจับสลากอยู่สายเดียวกับเยอรมัน ออสเตรเลีย และเซอร์เบีย โดยพวกเขาแข่งสามนัดมีสี่คะแนนเท่ากับทีมชาติออสเตรเลีย แต่ประตูได้เสียดีกว่าออสเตรเลีย ผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่มตามหลังเยอรมัน ทำให้พวกเขาเป็นทีมเดียวจากแอฟริกาที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องพบกับสหรัฐอเมริกา และสามารถเอาชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง รอบ แปด ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องพบกับทีมชาติอุรุกวัย และเกมนัดนั้นเสมอกันในเวลา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษ และกาน่าพวกเขามาได้ลูกจุดโทษในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีสุดท้าย จากจังหวะที่หลุยส์โซเลสเอามือปัดบอลออกจากเส้นประตู แต่กียัตอาซาโมอากองหน้าตัวเก่งกลับยิงจุดโทษไม่เข้า ทำให้พวกเขาต้องดวลจุดโทษกับอุรุกวัยก่อนจะแพ้ให้กับอุรุกวัยในการดวลจุดโทษแบบน่าเสียดาย และฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาน่าเป็นโมร็อกโกที่สร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ เรามาดูกันว่าทีมจากแอฟริกาทีมนี้จะสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ โดยรอบรองชนะเลิศพวกเขาจะพบกับทีมชาติฝรั่งเศส สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ